ว่าจะเรียกว่าสวนสุชาติ
เชือกแล้วก็เอ่อใช้ท่อนพันธุ์ปลูก
ท่อนปันโปก
แล้วพี่วิธีการปลูกนะครับ ให้ให้ปลูกยังไงเอ่ย
ทิ่มนอนอ่ะ
อ๋อให้นอน
ก็ทิ่มนอนเงี้ย
อ๋อไม่ไม่
ฮะ
ไม่ไม่ต้องปักตรงใช่ไหมครับ
มันต้องปักตรงปักตรงมันไม่มันเสียหมดเลยปักนอนอย่างเงี้ยทิ่มอย่างเงี้ย
อ๋อให้นอนขนานไปกับพื้น
นอนอย่างเงี้ย อ่านะครับพื้น เพราะเชือกเราแนวนี้ไง
สองสามวัน
รวมแล้วก็ตกสี่ร้อยกรัมจ้ะ
รอบหนึ่งอะนะ
จ้ะ
สี่ร้อยกรัม
สี่ร้อยกรัม
อ่ากรัมหนึ่งราคาประมาณ
ตอนที่ที่สูงสุดเลยมันก็สามสิบห้าถึงสี่สิบบาท
ที่ที่สวนนี่คือจำหน่ายท่อนพันธุ์ด้วย
ก็ขายจ้ะก็ก็
อ๋อขายขายขายยังไงครับพี่ ในการปลูกดูแลคือนอกจากจะให้รดน้ำแล้ว เราให้ใส่ปุ๋ยด้วย
ครับใส่ปุ๋ยด้วย
กี่กี่กี่วันใส่ทีนึงครับผม
เดือนหนึงครับ
หนึ่งเดือนใส่ครั้งหนึ่ง
ครับหนึ่งเดือนใส่ครั้งหนึ่ง
แล้วปุ๋ยเราใช้สูตรไหนครับผม เก่า
ต่อเนี่ยต่อเนี่ยต่อเก้า
นี่นี่นี่จ้ะที่ที่ที่เราตัดตัดพันธุ์ไปอะจ้ะ
ที่ที่
อ๋อ อันนี้พี่ชาติจะให้ดูว่าวิธีการขยายพันธุ์ก็คือตัด
เนี่ย พัน เนี่ย เนี่ยหนึ่งต่อ
อ่านี่ อันนี้คือหนึ่งตอ
ครับหนึ่งต่อ
จ้ะ
เนี่ยขนาดนี้หนึ่งตอประมาณสิบห้าเซนได้เนาะ
ครับ
สามสิบตังค์อะ
ยอดน่ากิน
อืมครับสวยครับ พี่สุชาติมาเพิ่งตัดไปตรงนี้ร้อยนี้เนาะ
ครับ
อันนี้คือยอดรองมัน
ยอดรอง
อันนี้ประมาณอีกกี่วันได้ตัดครับเนี่ย
อันนั้นสามวัน
สามวันได้ตัด สวัสดีครับ วันนี้เราก็พาทุกท่านนะครับ มาชมบรรยากาศของสวนปลูกชะอมนะครับ ที่เอ่อจังหวัดอ่างทองเนาะ
อำเภอแสวงหา
อำเภอแสวงหานะครับผมเดี๋ยวเราเรามาทำความรู้จักกับเจ้าของแปลงแล้วก็มาขอความรู้ในการปลูกในการดูแลชะอมนะครับ ว่าเราปลูกแล้วก็ดูแลยังไงบ้างนะครับผม สวัสดีครับพี่
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีพี่ ขออนุญาตแนะนำตัวให้กับทางบ้านได้ชมนะครับ ได้ฟังนะครับผม
อ๋อ ผมชื่อสุชาติจันทนอมครับ ทำครับ
พี่สุชาติ ครับผม
ทำชะอมนี่มาก็หลายปีแล้วครับ
หลายปีแล้วเนาะ
ครับ นี่เป็นชะอมแบบพื้นบ้านเราไง แบบมันเขาเรียกพันธุ์ดกอะ
ครับผม แล้วพื้นที่ที่เราปลูกนี่เขาเรียกว่าบ้านอะไรครับพี่ บ้าน
ตำบลบ้านพลาน
บ้านพราน
ครับบ้านพลาน
อำเภอ
แสวงหา
แสวงหา
จังหวัดอ่างทอง
จังหวัดอ่างทองนะครับผมเพราะวันนี้มาพอดีกำลังให้น้ำพอดีเลย
ครับเอ่อให้น้ำพอดีเลย
พื้นที่ที่เราปลูกตรงนี้ชะอมประมาณกี่ไร่ครับ
ประมาณสี่ไร่สองงาน
สี่ไร่กับสองงานเนาะ
ครับสี่ไร่สองงาน
เนี่ยที่เห็นตรงนี้เนาะ
ครับ
เราจะอ่าขุดร่อง
ครับใช้ไมคโครขุดร่อง
อืมครับผมขุดร่อง
ที่ได้ขนาดก็คือสามวันตัด
สามวันนะครับผม
สามวันก็คือ
สามวันตัดที
อ
นับไปสามวันืแล้วก็ตัดหนึ่งครั้ง
ม ครับผม
จ้ะแล้วก็ฉีดยา อาทิตย์ละครั้งใส่ปุ๋ยเดือนละครั้ง
อ๋อ ฉีดพวกฮอร์โมนอะไรพวกนี้บำรุงนิดนึงให้มันแตกยอด
จ้ะ
ครับแตกยอด
ใช่ไหมครับ
เราก็ดูตามว่ามีศัตรูพืชอะไรเอ้ยศัตรูคะแมลงอะไรมั่งอะไรเงี้ยเราก็ดู
อ๋อ ชะอมนี่ปลูกยากไหมครับ
มันก็ไม่ยากนะแต่เราก็ต้องดูแลหน่อย
มันไม่ยากครับ
อื
ดูแลช่วง
ม
ช่วงที่ที่ปลูกเขาตอนแรกไม่ให้แฉะมาก
ครับ
แล้วก็ต้องดูความรกน่ะ ไม่ให้รก
อืม
พอเขาไม่รกเขาก็จะโต แต่พอมันสูงสักถึงเข่าเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไม่ค่อยรกแล้วจ้ะเพราะว่า
อ๋อถึงเข่าเนาะ อันนี้คือ
จ้ะเพราะว่าหญ้ามันก็จะ
อันนี้เขารู้เราเราเราทำเสา
ครับทำสาวใหม่
จ้ะ
เนี่ยเดี๋ยวให้ดูต่อครับผม
อันนี้คือหนึ่งปีอ่ะ
หนึ่งปี อ๋อ นี่หนึ่งปีหนึ่งปีแล้ว
ครับหนึ่งปี
หนึ่งปีจ้ะ
อ๋อชะอมเราเป็นพันธุ์อะไรครับ
ก็เป็นพันธุ์พื้นเมืองเราเนี่ยแหละหนามน้อยดก
อืม เอาหนามน้อยดก แล้ว
จ้ะ
ครับ
กลิ่นกลิ่นแรงไหมกลิ่นฉุนไหม
ฉุนฉุน
มันก็มันก็มันก็พอประมาณ
ปกติปกติเนาะ
ครับ
จ้ะ
ก็คือไม่ฉุนมากหรือมีกลิ่น
ครับมีมีกลิ่นแหละแต่แต่
จ้ะ
รสชาติดี
ครับ
จ้ะ
แต่ให้มันแตกยอดดีไหมครับผม
ดีครับ
พันธุ์นี้
ครับ
ก็ดีนะ ก็ดีนะดือก็มันรอบหนึ่งอ่ะก็ตัดได้สามร้อยสี่ร้อยกรัมสี่ไร่เนี่ยนะ
อืมครับผม
จ้ะ
อ๋อนี่ของพี่สุชาติคือ ขุดร่องตรงนี้เนาะ
ครับขุดร่อง
อ่าระยะห่างเมตรหนึ่ง
ครับ
ลึกเท่าไหร่ครับผม
โอ้มันจะลึกมันก็ลงไปไปเป็น
เมตรหนึ่ง
ประมาณ
เป็นเมตรไหม
สองเมตร
สองเมตรสองเมตร
สองเมตรอ๋อลึกเหมือนกันเนาะ
ครับ
จ้ะ
อันนี้เอาไว้เก็บน้ำด้วยส่วนหนึ่ง
ครับเก็บน้ำด้วยสูบน้ำด้วย
แล้วก็มีเลี้ยงปลาด้วยเมื่อกี้เห็นปลานิดนึง
มีฝรั่งลาย
แล้วหลัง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 ร่องตรงนี้ระยะกี่เมตรครับเนี่ย
ระหว่างร่องระหว่างแถวนะเมตรหนึ่งครับเนี่ย
ว่าแล้วแล้วจากนี่ถึงนู่นเนี่ย
เนี่ยประมาณ ประมาณประมาณสี่เกือบห้าเมตร
สี่ห้าเมตรเนาะ
อ่าประมาณสี่ห้าเมตร
คือระยะนี้แล้วแต่เรา
แต่ถ้าเกิดว่า
ก็คือก็คือให้ได้ได้เขาเรียกไงได้ขนาดคือทางเดินให้ให้สะดวก
อ๋อนี่นี่นี่
ครับทางเดิน
อย่างนี้ไง
เวลาเราเข้าไปทำงานก็จะง่ายหน่อย
ทีนี้ตรงพุ่มชะอมมันก็จะได้ได้ที่
นี่เราก็เดินเข้าไปตรงนี้เลย
ครับ
แต่แต่ที่ที่สวนเนี่ยมันจะถี่ไปหน่อย
เดี๋ยวให้พี่พี่ชาติเดินนำนะครับเดินนำอ๋อ
เนี่ย
นี่อันนี้อันนี้ถีบไปนิดนึงแต่
ครับที่ไว้หน่อย
ถี่ไปนิดนึงแต่มันก็ดก
แต่ก็ยังเดินทำงานได้อยู่
ครับ
ดี
นี่เวลาทำงานเราก็เดินเข้าไปอย่างนี้เนาะ
อ่าเดินเข้าไปแล้ว
เดินเข้าร่อง ยอดอย่างนี้ถือว่าเก็บได้ยังครับเนี่ย
ครับ
ได้จะจะจะตัดพรุ่งนี้จ้ะ
เก็บได้ แต่พรุ่งนี้แหละครับเนี่ย
อ๋อตัดพรุ่งนี้เช้า
ครับเนี่ย
เอาแล้วแล้วเวลาตัดนี่เราตัดกี่โมง
ก็ช่วงประมาณตีห้า
อ๋อตีห้า
ที่จ้างเขาก็ออก
ตีห้าครับ
นี่ครับยอดสวยมากเลยครับเนี่ย
ครับยอดสวย ก็ใช้ชลานั่นแหละ
แล้ววิธีการดูแลในการปลูกชะอมเนี่ย เริ่มตั้งแต่ปลูกมาเนี่ยอ่าอยากให้พี่สุชาติลองแนะนำหน่อยครับว่าขั้นตอนแรกเลยในการปลูกเนี่ย เราเริ่มต้นยังไงครับ
อันดับแรกก็ต้องต้องเตรียมดินก่อน
อืมครับผม
เตรียมดินแล้วก็ปั้นบนร่องให้เสมอเลยเพราะเราไม่โคขุดเนี่ยมันจะแบบที่มันเสมอไง
อ๋อ
พอต้องให้พอดินมันมากเราก็เอารถแบบรถแทรกเตอร์ปั้นปั้นบนร่องไง
อืมโรตารี่ปั่น
ครับโรตารี่ปั้นให้เรียบเลย
พอพอเราเตรียมดินได้ที่แล้วก็หว่านท่อ
ครับผม
วางท่อ
อืมเนี่ยท่อนี้เนาะ
วางท่อเลยครับครับ วางท่อเลย
อันนี้เป็นระบบสปริงเกอร์นะครับผม
ครับสปริงเกอร์
ระยะห่างแต่ละหัวนี่กี่เมตรครับผม ประมาณสี่เมตรไหม
ท่อเหรอ
นี่
ท่อท่อนหนึ่งมัน
ท่อท่อหนึ่งท่อหนึ่งสี่เมตร
สี่เมตรพอดีเนาะอ๋อท่อนท่อนหนึ่งพอดีเลยไม่ต้องตัด
ครับสี่เมตร พอดีเลย
ท่อน
ไม่ต้องตัด
ครับ ท่อนพอดีเลยแล้วก็เราตัดไอ้ท่อมามันจะมีบายปานไงไอ้ไอ้ไอ้ตรงปลายมันจะบาน เราตัดตรงบานออกแล้วก็เอาไอ้สามทางอะสวมเลยชนกันเลย
อ๋อ อ๋อพอดีเลย
ครับ พอดีเลย
นี่ครับ นี่นะตรงนี้เนาะเอาสุดท่อพอดีก็
เนี่ย เนี่ย ครับสุดท่อพอดี
เอ่อท่อเมนที่เดินมากี่นิ้วอ๋อสองนิ้วท่อสองนิ้ว
สองนิ้วสองนิ้ว
แล้วมามาออกตรงนี้
ไอ้นี่สองนิ้วทดสี่หุ่น
ทดสี่หุ่นเนาะ
ครับ ขึ้นมานี่
ท่อนี้คือสี่หุ่น
สี่หุ่น
สี่หุ่นสปริงเกอร์เป็นแบบแบบอ่า สามร้อยหกสิบองศาเลย
ครับ
แบบนี้หัวแบบนี้แพงไหมครับ
หัวนี่ประมาณสี่สี่บาทกว่าๆเกือบห้าบาท
โอ้ไม่แพงไม่แพงเนาะใช้ได้เลย
เนี่ยดูยอดนี่
ปลาเดินด้วยผม
เนี่ยดูยอดนี่
ในการปลูกก็หลังจากเตรียมดินแล้ว ท่อนพันธุ์แล้วครับผม
ท่อนพันธุ์เราก็เตรียมไว้ ประมาณถ้าถ้าเราตัดแล้วประมาณได้ประมาณสามวัน
อืม
สามวันเราก็ เราก็วิธีการปลูกคือเชือกให้เป็นแนวทั้งหมดเลย
อ๋อขึงเชือกเป็นแถว
ครับเพื่อเราจะเพื่อเราจะปลูกเวลาทิ่มทิ่มนอนๆเนี่ยทิ่มจะได้ไปตรง
อืม
มันก็ได้แถวมันได้ตรงไง
ระยะห่างแต่ละแต่ละต้นนะครับ
มันมันมันแล้วแต่เราไง
อ๋อแล้วแต่เรา นี่ก็ประมาณ
เราที่เราได้
สี่สิบเซนได้ไหม
อืมได้ได้
ประมาณสามสิบสี่สิบเซนเนาะ
ประมาณสามสิบเซนนะ
เอ่อทีห่างแล้วแต่เราเลยแต่ที่เหมาะสมก็ประมาณสามสิบสี่สิบเซนเนาะ
แล้วแต่เรา ใช่ครับใช่ใช่ทำงานง่ายแล้วมันเดินง่ายไง
ทำงานง่าย อ๋อพี่ชัยแนะนำให้เว้นระยะแถวเดินเข้าไปทำงาน
เออใช่ เวลาตัดหญ้าเดินตัดหญ้าแล้วคนเดินด้วยนี่ถ้าเกิดเราปลูกืที่จัดเนี่ยมันมันลำบากไง
อ ม ครับผม
ตัดหญ้าก็ตัดลำบากแล้วมันก็เดินโดนต้นไง
ก็ขึงเชือกแล้วก็เอ่อใช้ท่อนพันธุ์ปลูก
ท่อนปอนปลูก
แล้วพี่วิธีการปลูกนะครับ ให้ให้ปลูกยังไงเอ่ย
ทิ่มนอนอะ
อ๋อให้นอน
ก็ทิ่มนอนเงี้ย
อ๋อไม่ไม่
ฮะ
ไม่ไม่ต้องปักตรงใช่ไหมครับ
ไม่ต้องปักตรงปักตรงมันไม่มันเสียหมดเลยปักนอนอย่างเงี้ยทิ่มอย่างเงี้ย
อ๋อให้นอนขนานไปกับพื้น
นอนอย่างเงี้ย อ่านะครับพื้น เพราะเชือกเราแนวนี้ไงเชือกเรามาแนวนี้เราเรา
อ๋อปลูกคู่
ทิ่มนี่เลย ปลูกคู่เลย
อ๋ออ๋อก็เอ่อใช้เป็นท่อนพันธุ์คู่
คู่
ให้นอนขนานไปกับเชือก
เออนอนขนาดกับพื้นเลยกับพื้นเลย
อ๋อ นี่คือเทคนิคนะครับ
ถ้าเกิดว่าถ้าเราปักปักตรงเนี้ย เสียหมดเลย
อื
เสียหมดเลย
ม
เพราะมันเพราะว่ามันแห้ง ทิ่มลงไปข้างล่างเนี่ยทิ่มนอนเนี้ย
อ๋อนี่ครับเทคนิคในการปลูกชะอมนะครับ
ครับเนี่ยทิ่มนอนอย่างนี้
ก็มีเทคนิคมี
ครับ ทิ่มนอน
มีเคล็ดลับนิดนึงว่า
ครับทิ่มนอนให้
ถ้าปลูกตรงนี่จะไม่ค่อยรอด
ถ้าปูตรงนี้ไม่รอดเลย
อืม
ต้องทิ่มนอนขนาดนี้
แนะนำนะให้นอน
ครับให้นอน
ให้ขนานไปกับเชือก
เออขนาดไป
ก็กะระยะประมาณสามสิบสี่สิบเซนให้ให้ปลูกให้ทั่วเลย
ใช่
ระหว่างแถวก็ให้เดินได้สะดวก
เดินให้เดินได้สะดวกไง
ครับผม
เพราะว่าถ้าเกิดเราตัดหญ้าตัดอะไรมันเดินลำบากไงถ้าเราถ้าเราที่จัดอะเครื่องตัดหญ้ามันเข้าไม่ได้
อื ม ครับผม แล้วหลังจากปลูกแล้วเราต้องให้น้ำยังไงครับผม
ให้เนี่ยให้อย่างให้ พอปลูกไปปุ๊บเราฟางโรยเลย
อ๋อฟางโรยข้างบน
โรยข้างบน เพราะว่าการเหี่ยวไงถ้าเราไม่โรยแล้วมันจะเหี่ยวต้นมันจะเหี่ยว
อืม ครับผม เอาฟางโรย
ฟางโรย
น้ำแล้วก็เปิดสปริงเกอร์ ต้องรดรดทุกวันไหมหรือว่า
ใช่ ก็ช่วงใหม่ๆนี่ต้องดูก่อนว่าพื้นดินเนี่ยขั้นต่ำเจ็ดวันนะ
อ๋อ คือดูความชื้นเป็นหลัก
ความรื้นชื้น
ถ้าความชื้นเพียงพอก็ไม่ต้องถี่มาก
ไม่ใช่ ไม่ต้องรดมาก เพราะมันจะเน่า
อืมครับผม
มันเน่าง่ายไง
ปัญหาในการปลูกชะอมมีอะไรบ้างครับพี่
ส่วนใหญ่ก็มีไอ้พวกแมลงไอ้พวกหนอนน่ะหนอนไอ้ตัวเขียวๆหนอนครืบๆมันเขาจะกินไง
หนอนหนอนกัดใบหนอนกินใบเนาะกัดยอดเนาะ
หนอนกัดใบ กัดยอด
ครับผม เชื้อราล่ะครับ
เชื้อรามันก็มันจะเป็นช่วงหน้าฝนนะ
หน้าฝน
หน้าฝนมันจะมันจะกรอบมันจะหยิกจะงอไง
อื
ช่วงนี้หน้านี้มันก็
ม
มันก็ไม่ค่อยเป็นไรหรอก
ก็ก็ไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีศัตรูเท่าไหร่เนาะ
ไม่ค่อยมีอะ
จะมีก็แค่หนอน
หนอนหนอนตัวเขียวที่คือมันกินยอดหมดเลยนะเนี่ยถ้าเราถ้าเห็นตัว ถ้าเราเห็นตัวสักตัวสองตัวถ้าเราไม่ฉีดนะเดี๋ยวคืนเดียวเนี่ยเนี่ยตามนี้มันจะไม่เหลือเลย
อืม แล้วก็ใช้ยาทั่วไปไม่ได้ใช้ยาที่ไม่ไม่ตกค้างเนาะมันก็มียาที่ว่า
ใช่ใช่
ไม่กี่วันก็เก็บได้
เออ
ใช้พวกกลุ่มยาน็อกเนาะยาน็อก
ใช่พวกยาน็อก
แล้วในการเก็บนะครับผมถ้าเก็บยอดเนี่ย หลังจากปลูกไปเนี่ย กี่วันถึงจะเก็บได้ กี่วันกี่เดือน
ตอนนั้นประมาณเท่าไหร่สองเดือน
เดือน
สองเดือนเริ่มได้เก็บเนาะ
สองเดือน สองเดือน
สองเดือนได้เล็มยอด
อ
เล่มยอด
แล้วก็ใส่ปุ๋ย
ืม ครับผม
จ้ะเต็มที่ก็สามเดือนเนี่ยก็ได้
ก็คือเราเราเราเก็บเริ่มเริ่มเก็บได้เลย แล้วได้เก็บทุกวันไหมหรือว่าต้องเว้นวันไหมครับ
ใช่ สามวัน
สามวันเก็บทีหนึ่ง
สามวันเก็บที
อ่าพื้นที่ตรงนี้ประมาณสี่ไร่เนาะ
ใช่สี่ไร่กว่าๆสี่ไร่สองงาน
ปลูก ปลูกเกือบเต็มพื้นที่มันมีหลายรุ่นเนาะแล้วอ่าในรอบหนึ่งในเก็บในการเก็บเนี่ยได้ประมาณกี่กรัมครับ
ใช่ก็จะไม่ดี
ก็ถ้าเกิดว่าเก็บกันก็คือสามวันเนี่ย เราก็ตัดครั้งหนึ่งก็คือจะได้สักสามร้อยกรัมหรือถ้าเกิดว่า
ที่ นี่บางบางนี่เลย
ลูกจ้าง ลูกจ้างเขาไม่พร้อมอย่างเงี้ยก็คือสองวัน ตัดสองวันก็รวมแล้วก็ตกสี่ร้อยกรัมจ้ะ
อ๋อ สองสามวัน รอบหนึ่งอะนะ
จ้ะ
สี่ร้อยกรัม
สี่ร้อยกรัม
อ่ากรัมหนึ่งราคาประมาณ
ตอนที่ที่สูงสุดเลยมันก็สามสิบห้าถึงสี่สิบบาท
โอ้ต่อกรัมนะ
แล้วก็ต่ำสุดก็สิบบาทจ้ะ
โอ้ก็ได้เยอะนะ
ก็มันก็พอพออยู่ได้จ้ะ
เดี๋ยวนะ ก็ได้ถือว่ารอบหนึ่งได้เยอะเลย
ก็ก็เป็นของลูกจ้างมั่งแล้วก็
ค่าแรง
ค่าแรงแล้วก็ใส่ปุ๋ยก็อะไรเนี่ยก็คือ ก็พออยู่ได้จ้ะก็พออยู่ได้กับกับเลี้ยงครอบครัวไปได้
อืม แต่ข้อดีคือมันเราลงทุนครั้งเดียว
ก็ลงทุนก็
ไม่ได้ลงทุนบ่อย
ทีแรก แต่ก็ลงทุนครั้งเดียวคือขุดขุดแล้วก็ลงท่อลงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็จะมีท่อนพันธุ์เนาะ
จ้ะแล้วก็พอพอปีที่สองเนี่ย
ครับผม
เราก็ตัด
อื
ขายต้นได้มั่ง
มอ๋ออ๋อที่ร้านเอ่อที่ที่สวนนี่คือจำหน่ายท่อนพันธุ์ด้วย
ก็ขายจ้ะก็ก็
อ๋อขายขายขายยังไงครับพี่
ก็ขายที่ที่ขายอยู่ก็คืออ่ากิ่งละบาท
อ๋อกิ่งละบาทเลย
บาทห้าสิบจ้ะ
นับกิ่งเลย
จ้ะ
เออเราตัดให้เลยเนาะกิ่งยาว
จ้ะแล้วเราก็ทำทำแบบว่าคือปลูกได้เลยอะจ้ะ
อ๋อชำไว้ให้เลย มีรากออก
ก็คือเราตัดสดนี่แหละจ้ะตัดสดแล้วเราก็เราก็ส่งส่งแบบออนไลน์ได้หรือว่ามามารับที่สวนอะไรอย่างเงี้ยจ้ะก็คือคุยกันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีรากอ๋อ อื ม ก็คือถ้าใครสนใจท่อนพันธุ์คือเรามี
ก็นัดกัน
เนี่ยท่อนพันประมาณแค่เนี้ย
จ้ะเรามี
อ๋อเนี่ยความยาว
ยาว
เนี่ยความยาวแค่เนี้ย
ความยาวเนาะ อันนี้
แต่ว่า
อ่ะตัวอย่าง
ตัวอย่าง
แต่ว่าลำต้นมันต้องใหญ่
ตัวอย่าง ตัวใหญ่
ลำต้นใหญ่
อ๋อ ให้ยาวประมาณนี้
จ้ะ
ยาวประมาณประมาณนั้น
อ่า ตีว่าท่อนละหนึ่งบาท
จ้ะเท่าละหนึ่งบาทหนึ่งบาทถึงหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์
ก็ไม่แพงไม่แพงเนาะ ใครสนใจก็เดี๋ยวขอเบอร์โทรครับผมเดี๋ยว
อ่าก็ก็ก็ขอเบอร์โทรนั่นแหละ
จะขอเบอร์โทรติดต่อนะครับถ้าใครสนใจเรื่องท่อนพันธุ์หรือวิธีการปลูกครับผม
ศูนย์แปดหกห้าหนึ่งแปดเจ็ดสี่หกเจ็ด
ศูนย์แปดหก ห้าหนึ่งแปด โอเคครับผม
ครับ
สุชาติจันทนอม
อ่าเดี๋ยวขึ้นเบอร์ไว้ให้ในจอนะผมเดี๋ยวค่อยดู
ครับครับ
เดี๋ยวพาไปดูชมนี่ครับเนี่ย
พันดกหนามน้อย
เนี่ยพันธุ์ดกครับ
พันธุ์ดกหนามน้อยดูครับเนี่ยดกมาก ชมแล้วก็เอาไปทำกับข้าวได้หลายอย่างเนาะ
ครับหลายอย่าง
เอาไปทอดใส่ไข่
เนี่ยดูยอดเนี่ย
แกงส้มชะอมทอดก็ได้
เนี่ยดูยอดเนี่ย
สวยครับสวยโอ้โหสวยมาก พันดกหนามน้อย
จ้ะ
เพราะชะอมอีกปัญหาหนึ่งในการทำคือหนาม
ก็หนาว
<laughs>
แต่ว่าถ้าเราใส่ปุ๋ยเป็นระยะ คือคือไม่ตอกไม่ขาดอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่ไม่กล้านไม่ไม่แข็ง
อืม อ๋อปุ๋ยอ๋อลืมไป เราในการปลูกดูแลคือนอกจากจะให้รดน้ำแล้ว เราให้ใส่ปุ๋ยด้วย
ใส่ปุ๋ย
ครับใส่ปุ๋ยด้วย
กี่กี่กี่วันใส่ทีนึงครับผม
เดือนหนึ่งครับ
หนึ่งเดือนใส่ครั้งหนึ่ง
ครับหนึ่งเดือนใส่ครั้งหนึ่ง
แล้วปุ๋ยเราใช้สูตรไหนครับผม
ยูเรียกับสิบห้า
เอาผสมกัน
ผสมกัน
อัตราแล้วครับผม
อัตราคือ
อัตราการใส่แต่ละครั้ง
ยูเรียสอง
ยูเรียสอง
แล้วก็สิบห้าหนึ่ง
สิบห้าหนึ่งส่วน
ข้าวกับข้าวรวมกัน
เข้ากันแล้วก็โรย
ครับโรยเลย
ใส่เยอะไหมครับใส่เยอะใส่บางแค่ไหน
ก็แล้วแต่เราครับแต่เราใส่
อ๋อแต่ไม่ต้องให้เยอะมาก
ครับไม่ต้องเยอะมากใส่พอเราโรยเสร็จปุ๊บเราก็ให้น้ำเลย
กะกะ อืม
ก็เฉลี่ยก็ไร่ละลูกอะจ้ะ
อ๋อ
อืม
ไร่ละลูก
ไร่ละลูกอ๋อโอเค
จ้ะไร่ละ
เพราะเดือนหนึ่งใส่หนหนึ่ง
ครับผม เดี๋ยวพาเดินชมผมในยอด
ครับดูยอด
อ๋อเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เก็บได้เนาะ
ครับพรุ่งนี้เก็บได้
แล้ววิ วิธีการตัดแล้วครับผมใช้
กรรไกรตัด
กรรไกรตัดเอาประมาณไหนพี่
ไม่ได้เอากันไกล
อืมไม่กรรไกรมา
ประมาณไหน
ตัดนี่แค่นี้
อ๋อนี่เลย
ตัดนี่เลย
อืมประมาณสามสิบเซนเนาะ
ครับ
ต้องไปแต่งอีกไหมแต่ง
ก็
ไม่แต่งแล้วจ้ะถ้าหน้าก็ตัดก็
ตัดนี่คือมัดเลย
มัดเลย
วัดเลย
อืมเราไม่ได้มีกรรมตัวอย่างเนาะว่าประมาณไหน
มีมีที่บ้าน
อ๋อที่บ้านเลย
ที่มีมีก็มีที่บ้าน
อ๋อได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวจะหาเดี๋ยวหารูปให้ดูเนาะอาจจะเป็นรูปถ่ายหรือวิดีโอให้ดูก็ได้ว่ากำหนึ่งประมาณเท่าไหร่
มี จ้ะแล้วถ้าเกิดนั่นก็รบกวนไปไปไปดูต้น
ไปไปครับไปดูไปดูต้นพันธุ์นู้นทางนู้นเนาะ
จ้ะนั่นที่
ทางนู้นต้นพันธุ์เอาไว้ขายกิ่งพันธุ์ไปครับไปดูครับผม
จ้ะ จ้ะ
ไป
เดี๋ยววันนี้มาขอความรู้เรื่องการปลูกการดูแล แล้วก็การขยายพันธุ์เนาะการขยายพันธุ์ของชะอมก็คือใช้ใช้ท่อนพันธุ์
ครับท่อนพันธุ์
นี่ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามพี่สุชาติได้นะครับผม ชะอมพันธุ์พันธุ์ยอดดก หนามน้อย
พันธุ์พื้นเมือง
พันธุ์พื้นเมืองครับผม รสชาติดีเนาะ
ครับ
รสชาติดีกินอร่อยครับเนี่ยเพราะโซนนี้ละแวกนี้รู้สึกจะปลูกกันเยอะเลย
ครับพูดกันเยอะ
เป็นเป็นพืชหลักเลยเนาะ
ครับพืชหลักแบบมันเป็น มันดีฝ่าอย่างอื่นอ่ะ
เดี๋ยวคลิปนี้เราจะโอ๊ย
โอ้ยรู้นะลูก
เฮ้ยกล้วย
โอ้ ย
เฮ้ยชน
เนี่ยเนี่ยอยากจะตัด
ไม่ไม่ได้มองมองแต่กล้องเมื่อกี้
วางหมดเลย
โอ้โห
อันนี้ระบบน้ำเดี๋ยวเรามาดูเป็นอัด
นี่นี่นี่ที่ที่ท่อนพันธุ์ที่เราตัดไปแล้วที่เราชำเขาขายอย่างนี้
อ๋อ นี่ท่อนพันธุ์นี่ท่อนพันธุ์ครับผม
นี่ท่อนพันธุ์ที่เราตัดไงเนี่ย ที่เราตัดไป
อ๋อนี่ครับประมาณนี้นะ
ครับ
อันนี้ อันนี้แบบปักค่ะ
ปักชำในถุง
อืม
แต่ถ้าเราจิ้มถ้าถ้าเกิดเราตัดแล้วได้สามวันเราไปจิ้มกับดินได้เลย
อ๋อ คือคือตัดเสร็จปุ๊บส่งไปก็คือจิ้มได้เลย
เขาจิ้มได้เลย
อืม ไม่ต้องแช่อะไรนะครับ ไม่ต้องแช่เนาะ
ไม่ต้องไม่แช่อะไรเลย
ไม่ไม่ได้แช่อะไร
อันนี้เป็นระบบน้ำเดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งเนาะว่าระบบน้ำเราใช้แบบไหน
ครับ
อาจจะตัดตัดไปอีกตอนหนึ่งอันนี้คือตอเก่า
ต่อเนี่ยต่อเนี่ยต่อเก้า
นี่นี่นี่แต่ที่ที่ที่เราตัดตัดพันธุ์ไปอะจ้ะ
ที่ที่
อ๋อ
อ๋อ
คือตัดให้
จ้ะจ้ะ
เหลือประมาณสองนิ้วได้เนาะ
อ่า
อืม
วันนิ้วสองนิ้วสองนิ้วห่างจากพื้นดิน ตอนนี้อายุกี่ปีแล้วครับ
อันนี้รู้สึกปีที่สามจ้ะ อันเนี้ยปีที่สาม
อ๋อปีที่สามแล้ว
อันนี้ปีที่สาม
เออปลูกรอบนึงมันอยู่ได้กี่ปี
ก็ที่ที่ผ่านมานะสิบปียังไม่ได้รื้ออะนะ
สิบปี
สิบปีสวนสวนก็เถิบไปเนี่ย อีกสามไร่
อื
จ้ะ
มครับผม
จ้ะ
เมื่อกี้ฟังรายได้ก็หูผึ่งกันนะ
มันก็
สี่ไร่เก็บรอบนึงก็ได้เยอะ
มันก็ถั่วเฉลี่ยกับแพง พอแพงแล้วก็มาถั่วเฉลี่ยกับถูกอย่างเงี้ยจ้ะ
อืมครับผม
มันก็จะถูกอยู่ประมาณสามเดือนจ้ะ
ก็
แล้วพอนั่นแล้วเขาก็ขึ้น
ก็เป็นพืชที่น่าสนใจเนาะ
พอขึ้นแล้วเขาก็ลงมาจนช่วงหน้าร้อนเนี่ยชะอมมันดกไงมันก็จะ
อืม
มันก็จะถูกหน่อย
เป็นอีกหนึ่งพืชที่น่าสนใจครับ
ก็ทำมาเนี่ยก็ปีที่สิบแล้ว
อืม รายได้ก็ถือว่าพอได้เนาะ
ก็ก็พออยู่ได้นะ
อืม
ก็เรียกว่า ก็เรียกว่าพออยู่ได้อะ
ครับผม สามารถเป็นอาชีพของครอบครัวได้เลย
จ้ะจ้ะ
ใครสนใจก็โทรเข้ามาสอบถามตามเบอร์โทรของพี่สุชาติดูครับ จะส่งจะอะไรยังไงติดต่อรองก็ได้ ติดต่อก็ได้แต่ขายท่อนละหนึ่งบาทนะครับผมไม่แพง
หนึ่งบาทถึงหนึ่งบาทห้าสิบสตางค์
อ๋อแล้วแต่แล้วแต่ขนาดแล้วแต่นั้นเนาะ
จ้ะจ้ะเนี่ยจ้ะเนี่ยพัน
อ๋อนี่คือ
อันนี้คือได้ได้หนึ่งปีแล้วจ้ะอันเนี้ยนี่คือคือมันได้ขนาดแล้วเนี่ยที่ที่เราจะตัดขายเนี่ยคือ
อ๋อ
คือเราก็เลือกเนี่ยจ้ะจ้ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยช่วงเนี้ย
อ๋อนี่ขนาดประมาณนี้
จ้ะเนี่ยเนี่ยขนาดเนี้ย
ประมาณนิ้วก้อยเนาะ
จ้ะเนี่ย
ประมาณนิ้วก้อย
แล้วก็เนี่ยมันก็มีตอเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยพี่ใหญ่พันเนี่ย
แต่ถ้าเล็กๆเนี่ย
อ่าเนี่ยครับดู
เราก็ไม่ไม่ได้
อ่าเนี่ยพี่ชาติจะให้ดูว่าวิธีการขยายพันธุ์ก็คือตัด
เนี่ย พัน เนี่ย
นั่นน่ะ
เนี่ยครับผม
เนี่ย
นั่นน่ะคือหนึ่งตอ
เนี่ยหนึ่งต่อ
อ่านี่ อันนี้คือหนึ่งตอ
ครับหนึ่งต่อ
จ้ะ นี่หนึ่งตอ
เนี่ยครับขนาดนี้หนึ่งตอประมาณสิบห้าเซนได้เนาะ
ครับ
สิบห้าเซน
จ้ะ
หนึ่งตอ
เพราะว่าเราตัดแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยเราจะบ่มไว้ประมาณสามคืนสามคืนมันจะมีตาขึ้นตรงนี้ตามตาเนี่ย
อืม เอาบ่มบ่มนี่คือบ่มยังไงพี่
คือคือเราก็ใส่กระสอบแล้ว
ใส่กระสอบตั้ง
อ๋
เราก็ราดน้ำให้
ไว้เอาน้ำรดเนี่ย
อ
ชุ่มจ้ะแล้วเอาไว้ในร่ม
คือหมกหมกไว้ในกระสอบ แล้วเอาเอาน้ำเอาน้ำราดสามวันจะมีตาขึ้น
หมดกระสอบ เอาน้ำรด มีตาขึ้นเลยตามเนี้ย จะมีขึ้นเขียวตุ้มตุ้มหมดเลย
พอมี พอมีตาขึ้นนี่คือสามารถเอาไปปักได้เลย
ปักได้เลย
ครับผม อันนี้คือหนึ่งตอ
ปักนอน เนี่ย ปักนอนงี้
แล้วเอ่อตอของท่อนพันธุ์เนี่ย ที่เราไว้ขนาดนี้หนึ่งปี
จ้ะก็คือได้ขนาดเลยจ้ะ
ครับหนึ่งปี
อ
ได้ขนาดเพราะว่า
เนี่ยได้ขนาดเลยเนี่ย
ืม
ต้นเขาจะแก่ แก่แล้วก็คือ ก็คือเขาก็จะงอกเขาจะแตกแบบ
เนี่ยขนาด
ไม่ใช่ครับตัวที่ครับไม่ใช่คนนี้เออมันย้อนแสงนิดนึง
แต่นี้ว่าถ้าเกิดว่า
อ่าครับผม
เนี่ย
ต้นพันธุ์ไม่ไม่ได้ขนาดอันนี้มันก็จะไม่โต
เนี่ยต้นพันธุ์
อืมต้องให้ต้องให้พอดีเนาะ
ครับพอดีเนี่ยต้นพันธุ์
จ้ะมันก็อาจจะไม่แตก
อื
ไม่แตกแล้วนี่เราก็เสียเวลา
ม คือนอกจากเราจะขายยอดแล้วแล้วก็มีท่อนพันธุ์ขายด้วย
ท่อนพันธุ์ขายด้วย
เนี่ยครับใครสนใจเบอร์โทรที่ขึ้นไว้ครับเดี๋ยวโทรมาสอบถามพี่สุชาติได้ ส่งทั่วประเทศทั่วโลก <laughs> อันนี้คือตัดทำพันธุ์ได้หมดเลย
ได้หมดเลยจ้ะ
ได้หมดเลย
อืมครับผมใครสนใจก็โทรมาสอบถามพูดคุยกับพี่สุชาติดูครับผม นี่ก็มีเยอะเนาะ
ครับ
อ๋อคือพี่สุชาติคือแบ่งเป็นสองโซนเลย
สองโซน
โซนท่อนพันธุ์โซนหนึ่ง
ไม่ไม่ใช่จ้ะคือมันก็มันก็คือฤดูกาลเดียวเนี่ยแต่นี้ว่าเราเราก็ค่อยๆตัดไป
ไม่ใช่
อ๋อนี่คือเก็บยอดได้ด้วย
ตัดจ้ะเก็บเก็บยอดแต่นี้ว่ายอดเขายังมีเราก็ยังยังยังเก็บยอดได้แล้วถ้าเกิดว่าออเดอร์พันเข้ามาเราก็
อ๋อนี่ อ๋อ
เราก็ตัด
เราก็ตัด
อ๋อก็คือเราเก็บยอดไปเรื่อยๆ
จ้ะ
พอมันได้ระยะอายุแล้วขนาดได้
ก็คือก็จะหมดช่วงก็
ใช่
เราก็ทำสาวเลยใน
คือ
ทำ
ตัว
มีนานี่แหละจ้ะ
เสาเลย
อ๋อทำสาวแล้วก็ขายได้ด้วยโอ้ดีดีดี
หมด มีนาเนี่ยจ้ะ
น่าสนใจ
จ้ะ
น่าสนใจครับน่าสนใจ เดี๋ยวถ้ามีพื้นที่จะหาไปปลูกเหมือนกันเนี่ย
ก็ก็ลองดูนะก็ดีนะ
น่าสนใจครับ เพราะว่ามันทำงาน เอ่อไม่ไม่ไม่ถือว่าไม่ไม่ไม่หนักมากเนาะ
ครับ
แต่ถ้าเรามีลูกจ้างเนี่ยมันก็มันก็ดีจ้ะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ในครัวเรือนเราเนี่ย
อ๋อมันปัญหา
เราก็ตัดได้สองคนเราเนี่ยเราก็ได้แปดสิบกรัมเช้าหนึ่ง
อืม
เราก็ส่งแม่ค้าได้
ถ้าถ้าพื้นที่เราใหญ่อย่างนี้อาจจะไม่พอใช่ไหมไม่ทัน
ไม่พอไม่ทัน
จ้ะ
ไม่ทัน
ต้องหาแรงงานเพิ่ม
เพราะเพราะว่าที่สวนเจ็ดไร่
ลูกจ้าง
โอ้โหเจ็ดไร่เลยทั้งหมด
ตรงกระเถิบไปนั่นอีกแปลงหนึ่งสามไร่
อื ม
สามไร่กว่า
สองคนน่าจะไม่ทัน
ไม่ทัน
แต่ก็ถือว่าสร้างสร้างเงินสร้างรายได้ได้ได้พอสมควรแล้วผม
ก็ก็พออยู่ได้จ้ะก็พออยู่ได้
เนี่ยเพราะว่าผมสังเกตดูโซนเนี้ยปลูกกันเยอะแทบจะเป็น
เพราะว่าเขามีนี่ไง มี มี เขามีวิ่งตลาดกันหมด
อ๋อ
เขาไปตลาดกันไอ้ ไอ้สี่มุมเมืองไง
อ๋อ อยู่ใกล้ด้วย แล้วมีมีคนวิ่งด้วย
สี่มุมเมืองด้วย มีคนวิ่ง
มีมีแม่ค้าก็คือเราสะดวกหน่อย แม่ค้าเขามารับที่ที่บ้าน
อืม
แล้วก็มีอยู่สองสามเจ้าเขาก็เจ้าหนึ่งร้อยกรัมสองร้อยกรัมอะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
ครับผม
ราคาคือเราก็คุยตามท้องตลาด
ได้ครับผม
เราก็พูดได้เลยว่าต่อรองกันได้
จากที่พูดพูดคุยสอบถามมาเมื่อกี้ก็การดูแลก็ไม่ถือว่ายากมาก
ครับ ไม่ไม่ยากหรอก
ปัญหามีแค่หนอนกัดยอดกัดใบกับเชื้อรานิดหน่อย
จ้ะแต่มันก็จะมีช่วงช่วงหน้าฝนนะถ้าเกิดว่าฝนเขาชุกหน่อย
ใช่
ยอดเขาก็จะน้อยหน่อยแต่ราคาเขาก็เพิ่มทวีคูณขึ้นมา
อืม อ๋อ ก็ตามตามตามปกติเนาะถ้าอันไหนที่ทำยากราคาก็จะขึ้น
จ้ะ
ราคาขึ้น
เราก็มีวิธีเทคนิคเนาะใครสนใจก็โทรมาสอบถามเทคนิคได้
แต่แล้วก็ร้านยาของเขานี่แหละ
ใช่
ครับผม เดี๋ยวยังไงวันนี้เดี๋ยวเอ่อเรื่องการปลูกการดูแลเดี๋ยวขอจบไว้ในคลิปนี้ก่อนเนาะ
ครับ ๆๆ
เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งจะขอดูระบบน้ำ
อ๋อครับ
จ้ะ
ในเดี๋ยวขอบคุณครับผมขอบคุณครับผม
ครับ ๆ ๆ
จ้ะ
ขอบคุณพี่ชาติครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับครับ หมดเลย
อันนี้เป็นการเนี่ยครับที่เราตัดทำสาวแล้วก็ขายท่อนพันธุ์ไปแล้วเนาะ
จ้ะ
บนหลังร่องก็จะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่แถว
นี่ครับ
สี่แถวครับ
ถ้าเกิดที่คนนี้แล้วมันเรามันไม่ไหว
ก็คือว่าถ้าเราจะให้ได้ขนาดเลยสปริงเกอร์มันจะหมุนได้
อ๋อพอดี
สองแถวอะ
พอดีเนาะ
แต่นี้พื้นที่เราจำกัดไงเราเราต้องการดินไงเราก็เลยร่องอันนี้มันจะแคบหน่อย
อืม ครับผม
แต่ถ้าร่องโน้นน่ะจะได้ขนาด
อืม
ร่องร่องเมื่อกี้อย่างเงี้ย
ครับผมลองนู้นนะลองแรกที่เราดู นี่ครับชม
เพราะเราต้องเราต้องทำให้พ้นน้ำอ่ะ ถ้าฝนตกแล้วไม่ขังไม่
สวยสวยสวยยอดสวยมากเลย
เออเพราะว่าถ้าแฉะแล้วเขาตาย
เห็นแล้วหิวข้าว เห็นแล้วหิวข้าวเลยเนี่ย แกงส้มชะอมทอดเนี่ย ชะอมนะครับผม ยอดชะอม อันนี้พี่สุชาติว่าเพิ่งตัดไปตรงนี้ร้อยนี้เนาะ
ครับ
อันนี้คือยอดรองมัน
ยอดรอง
อันนี้ประมาณอีกกี่วันได้ตัดครับเนี่ย
อันนั้น 3 วัน
สามวันได้ตัด ก็คือตามรอบที่เราคุยกันเนาะ
ใช่ตามรอบเราคุยกัน
สามรอบตัดทีหนึ่ง
จ้ะแล้วเดี๋ยวเขาก็จะมีน้องเล็กขึ้นโผล่มาอีก เดี๋ยวก็อีก 3 วันแล้วก็ตัดไป
อืม ผมจะไล่กันมาอย่างนี้
จ้ะ
ไล่ขึ้นมาไล่ขึ้นมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนั่นแหละ
นี่อย่างนี้อย่างนี้ อืมครับผม
ในน้องเล็กขึ้นมา
เออ ก็ถือว่าเป็นรายได้ต่อเนื่องเลยเนาะ
ต่อเนื่อง
ก็เป็นอีกพืชหนึ่งถ้าใครที่จะทำเกษตรผสมผสานเนาะ
ก็เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยเดี๋ยวน้องมันเนี่ย
ก็คือเป็นรายรายวัน ถือถือว่าเป็นรายวันรายสัปดาห์ได้เลย
เนี่ยน้องมันออกเนี่ยเนี่ยน้องมันเนี่ยเนี่ย
อ
เนี่ยน้องมันเนี่ย
ืม
เนี่ยน้องมัน
สามวันเก็บที
สามวันเก็บที
พื้นที่สี่ไร่นะครับผม เมื่อกี้เดี๋ยวคำนวณเท่าไหร่นะสองร้อยกรัมไม่สี่ร้อยกรัม
400กรัม
สี่ร้อยกรัม
กรัมละสามสิบบาท
ก็ ถ้าเกิดว่าช่วง ช่วง ช่วงถูกอะ มันก็มี 10 บาท
อืมถัวเฉลี่ย
ถึง 20 บาท
ถัวเฉลี่ยยี่สิบบาท
จ้ะ
สี่ก็หกแปด
ได้
แปดพัน
ก็ได้ แล้วพอเขา เขาลง เขาก็ลง เดี๋ยวพอเขาขึ้น เขาก็ขึ้น เราก็ต้อง
อืม
มันตามตลาด
ดูตามตลาด
ตามตลาด
เนี่ยตามตลาดเนี่ย
แล้วเราก็ หาแม่ค้าให้ได้
อื มหนึ่งคือ เอ่อนอกจากจะหาวิธีปลูกแล้วก็คือต้องหาตลาดด้วย
หาตลาดแล้วเราก็
ใช่หาตลาดด้วยและหาคนตัดให้ได้ด้วย
เราก็ต่อรองได้ไง ราคาแบบ
ถ้าเรามีส่งให้เขาตลอด
แบบ นั่นแหละก็คือคือ
ต้องให้เขาตลอด
คือเขาก็ เราก็คุยได้ว่า ราคา อะไรอย่างเงี้ย ตามตลาดอะไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแม่ค้าซื้อแล้ว
อื ม แล้ว แนะนำเมนูหน่อยครับชะอมเนี่ย
เมนูก็คืออะไรอะ
ทำอะไรกินอร่อย
ก็ที่เขานิยมก็แกงส้ม
แกงส้มชะอมทอด
แล้วก็น้ำพริก
น้ำพริก
อา
อ่าไข่เจียวชะอมโอ้พูดมาแล้วหิวเลย
คือไอ้ นั่นแหละ
เออข้าวร้อนๆข้าวร้อนๆ
แล้ว แล้วก็แกงอะไรนะแกง แกงอะไรอะ ที่แกงเปอะ แกงอะไรที่เขาที่เขา
อ๋อแกงเปิดแกงเลียงแล้วเนี่ย
จ้ะ เขาก็ใส่
แล้วก็มียำด้วย ผมเห็นล่าสุดมียำ
แล้วก็มี ก็มี เขามีเมนูมาหลายอย่างแล้วนะ
ยำยอดชะอมมีมีครับผม
เมนูเขาก็มี
น่าสนใจน่าสนใจครับผมเป็นพืชเศรษฐกิจอีกตัวหนึ่งเนาะถือว่าเป็นพืชเงินแสนเงินล้านได้เลยเนาะ
ก็ ก็ไม่เคยได้ ก็ได้เหมือนกัน
เดี๋ยวก็บรรยากาศช่วงเย็น สวยงามมาก ระบบน้ำ
เพราะว่าเราทำนี่มันต้องมีคนตัดประจำของเราอยู่ ถ้าไม่มีคนตัดประจำเราก็แย่
อืมครับผม
เพราะมันโตไว
สำคัญคือเรื่องแรงงาน
ครับแรงงานมันโตไวโอ้โหมันโตไวมาก
ครับผมมาถ่ายเก็บบรรยากาศนิดนึงครับผมวันนี้ลมแรงด้วยครับ
ลมแรงนะต้องล้างที่ซื้อยามาไหม
ก็ เขาเรียกว่าสวนสุชาติ
อืม
ยอดใหญ่
ใหญ่
ยอดน่ากิน
อืมครับ สวยครับ
หมื่นละสามพัน
อืม
สามสิบตังค์อะ
โล่งๆลมมันเย็นดี